ออกแบบเองทำเองนี่ไม่น่าจะไม่ตรงแบบนะ
ก็ไม่มา
นี่คือกลโกงของผู้รับเหมา พวกนี้เจ้าของบ้านมักจะไม่ค่อยรู้ไม่โกงกันตั้งแต่ฐานรากเลยไหมขนาด
ไม่รู้เลย
footing ไม่ตรงตามแบบ footing ไม่ครบเหล็กตอหม้อไม่ครบตอหม้อในแบบเป็นหกเส้นในนี้มีแค่สี่เส้นนี่แบบขออนุญาตเหรอ
ใช่ครับใช้แบบนี้ยื่นขออนุญาตเหมือนกับช่างของบริษัทเนี้ยเขาเปลี่ยนบ่อยเดี๋ยวก็เอาชุดใหม่มาชุดนี้ออก
สไตล์แบบนี้ส่วนใหญ่หลอกช่างมาทำงานแล้วก็จ่ายตังค์ไม่ครบหรือจ่ายตังค์ช้าพอจ่ายตังค์ช้าปุ๊บมันทำให้ช่างชุดก่อนอ่ะอยู่ไม่ได้ก็ไปก็หลอกช่างอีกชุดหนึ่งมาว่ามีงานก็หลอกมาทำพอหลอกมาทำปุ๊บก็จ่ายตังค์ช้าบ้างจ่ายตังค์ไม่ครบบ้างช่างก็ต้องไปคือช่างมันจะหมุนหมุนเยอะกับผู้รับเหมาประเภทนี้
แต่ละช่างมาก็ตำหนิช่างเก่าหมดทุกคนนะครับช่างชุดนี้มาบอกอันนี้มันเพี้ยนแล้วก็ทุบออกแล้วก็สร้างใหม่พอคนใหม่มาปุ๊บอันนี้ไม่ได้อีกทุบอีกอีกแล้วก็สร้างใหม่มาถึงเจ็ดเดือนนะครับหลังแค่นี้
เพราะงานมันมีปัญหาใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับคู่ฮักนักพัฒน์นะคะซอกับเฮียมาอยู่ที่หน้างานหน้างานหนึ่งนะคะไม่ไกลจากสัตหีบนี่แหละเป็นแฟนเพจเราเองเนาะคือคุณหนุ่ยนะคะ
สวัสดีครับหนุ่ยครับผม
อ่ามีช่องอะไรไหม
ผมสอนสเก็ตบอร์ดครับแล้วก็เป็น editor ให้กับ Columbia Picture ด้วยครับ
อ๋อ
อืม
ใกล้ๆกันทำอยู่ใกล้ๆกัน
ครับผม
ให้คุณหนุ่ยบอกข้อมูลคร่าวๆเบื้องต้นของบ้านหลังนี้เพราะว่าวันนี้เรามามันมีเรื่องราวเกิดขึ้นแล้วเนาะ
ครับ
ก็ part แรกก็จะเป็นเหมือนเดิมนะบ้านเราเอาไงดีเป็น part ที่ให้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับบ้านหลังนี้แล้วก็ part ที่สอง part สุดท้ายก็คือเฮียเขาก็จะมีคำแนะนำว่าถ้าเป็นบ้านเฮียเนี่ยบ้านเราจะเอายังไงต่อนะคะมาเริ่มที่ part แรกกันเลยบ้านหลังนี้นี่คือขนาดแปดสิบตารางเมตรนะคะ
ใครมา
ใช่ครับแปดสิบตารางเมตร
จ้างกันอยู่ที่ประมาณ
ประมาณเก้าแสนครับ
เก้าแสน
ครับ
ก็คือตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เมษาคือเซ็นสัญญาแต่ว่าเราคุยกับเขาเรื่องแบบบ้านดูแบบบ้านน่าจะประมาณช่วงธันวา
ก็คือประมาณปลายปีสองห้าหกห้าก็คุยแล้วก็จนเมษาสองห้าหกหกอ่ะได้เซ็นสัญญาเริ่มงานเป็นยังไงบ้างคือหาผู้รับเหมามาจากไหน
ครับ จริงๆแล้วผมจะซื้อบ้านหมู่โครงการหมู่บ้านก่อน
อืม
ค่ะ
แต่คราวนี้ก็ไปรู้จักเจ๊คนหนึ่งเขาไปดูที่มามันใกล้กับสนามสเก็ตที่ผมสอนนักเรียนอย่างเงี้ยแล้วผมก็เลยก็เอ้ยอยากซื้อกับเขาแล้วพอมันมีปัญหาหลายๆเรื่องครับก็เลยตัดสินใจว่าเออสุดท้ายไม่ได้ซื้อละพอดีย่าครับเขาให้ที่
อืม
ก็เลยว่าโอเคงั้นเราปลูกบ้านที่นี่กันแล้วเจ๊คนนั้นก็เลยติดต่อช่างคนนี้ให้ที่กำลังสร้างให้เขาแนะนำอืมแล้วก็เลยติดต่อไปหาเขา
อ๋อก็คือไม่ได้ดูเจ้าอื่นเลยใช่ไหม
ไม่ได้ดูเลยครับ
พอคิดว่าเขาแนะนำมาคิดว่าน่าจะ
ใช่แล้วโปรไฟล์เขาสวยเลยฮะ
โปรไฟล์ของผู้รับเหมา
คือคนติดตามเยอะติดตามเยอะมากเขามีแบบเขียนเป็น
หรอ
ทรี ดี อะไรสวยมากเยอะแยะเลย
เคยไปดูงานเขาไหมก่อนจ้าง
เหมือนจะเขาแนะนำให้ไปดูนะครับที่โครงการเนาะเราดูผ่านๆใน Facebook
อ๋อไม่เคยมา
ยังไม่เคยไปดูหน้างานจริงๆใช่ฮะ
นี่คือข้อที่เราตกไปคือจริงๆอ่ะการที่เราไปดูหน้างานจริงสอบถามจากผู้ที่เขาเคยจ้างจริงอ่ะอันนี้คือข้อมูลที่จริงที่สุดเพราะว่าใน Facebook อ่ะเราก็รู้ว่าจริงๆอ่ะคือมันมีการเฟกกันได้มันมีการสร้างปั่นยอดกันได้อาจจะเป็นแค่มีส่วนในการออกแบบแต่ไม่ได้เป็นคนทำพอเราไปถามปุ๊บว่ารู้จักสมมติเป็นนายกแล้วกันนะผมนามสมมุตินายกคนเนี้ยเขาทำบ้านให้พี่ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่เขาไม่ได้ทำจ้างคนนี้ต่างหากเราอาจจะถึงบางอ้อนะวันนั้นเลยก็ได้ว่าช่างคนนี้อาจจะที่ถ่ายรูปลง
ครับ อ๋อครับ
Facebook อ่ะอาจจะไม่เคยมีผลงานเลยก็ได้
แต่อย่างเงี้ยเรียกว่าลักษณะมิจฉาชีพนะแต่ว่าก็จะมีช่างที่เขาก็ทำเป็นอาชีพแหละแต่ว่า
อืม อืม ครับ
skill บางที กับงานที่เราจะจ้างให้เขาไปทำอะ skill มันก็อาจจะยังไม่ถึง
นี่คือข้อที่เราตกไปเพราะว่า
สำคัญจริงนะครับ
แน่นอนเพราะว่าเราอาจจะเฮ้ยมีคนแนะนำมาด้วยแล้วบวกคือใจใจฟูแล้วนี่มีคนแนะนำมายังไงก็น่าจะต้องดีแน่นอนเฮ้ยดูใน Facebook โอ้มันสวยจริงๆมันหรูจริงๆมันก็เลยกลายเป็นบวกไปเลยสองเด้งเราก็เลยขาดข้อที่เราต้องควรจะต้องทำมันก็เลยตกไปทำให้เป็นช่องว่างอยู่อีกหนึ่งจุดที่สำคัญเลยเพราะว่าช่างอ่ะสำคัญเลยคือต้องผ่านงานก่อสร้างมาจริงๆจริงๆนะใช้คำว่าก่อสร้างจริงๆว่าเคยทำบ้านตั้งแต่ต้นเนี่ยเคลียร์ที่ตีผังไปจนถึงส่งมอบบ้านเนี่ยทำเสร็จจริงๆเนี่ยนี่คือสิ่งที่สำคัญเพราะว่าถ้าเขายิ่งทำมากหลังประสบการณ์เขายิ่งเยอะโอกาสที่เขาจะพลาดนั้นน้อยมากๆแต่ยกเว้นว่าที่มันพลาดกันเนี่ยบางคนแค่ไปมีส่วนร่วมนิดๆหน่อยๆแล้วถ่ายรูปลงยังไม่เคยทำทั้งสโคปจริงๆ
ใช่ ครับ
อันเนี้ยถือว่ายังไม่เคยสำเร็จนะ
อืม
ยังไม่เคยสำเร็จประสบการณ์ยังไม่เต็มจริงๆนี่คือข้อสำคัญ
ครับ
หรือหรือบางทีที่เคยทำคลิปไปอ่ะเราไม่ได้ลุกดาวหรือดูถูกช่างต่อเติมนะหลายๆทีมอ่ะพอมาทำหลังใหญ่อ่ะมันก็ไม่เหมือนงานต่อเติม
การงานบริหารมันไม่เหมือนกันแล้วมันทั้ง scope
อืมเพราะว่ามันใหญ่
อืม
ใช่
ขึ้นตังที่ถือก็ใหญ่ขึ้น
ออกแบบโครงหลังคามาเป็นเหล็กตามนี้เลยก็คือเป็นเหล็ก ซี สี่ กัลวาไนต์หนา สองจุดศูนย์ มิลลิเมตรที่เขาใส่เหล็กขนาดนี้ถามว่าใช้งานจริงมันใช้งานได้ไหมใช้งานได้แต่โดยส่วนใหญ่อะถ้าเป็นสถาปนิกหรือวิศวกรที่จ้างออกแบบต่างหากอะเขาจะไม่ใช้สเปคนี้กันอย่างน้อยเขาต้องลงเป็น สองจุดสาม ใช้งานได้ไหมใช้งานได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าเขาลงเหล็กเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ย
เนี่ยครับผมถ่ายเก็บเอาไว้ทั้งหมดเหมือนเขาไม่ได้เจาะรูครับเขาแปะแล้วก็เชื่อมเลย
ไอ้เหล็กที่ต่อเนี่ยตรงเนี้ย
ไอ้ที่ต่อด้วย <laughs> ตอนสมัยก่อนผมแบบไม่ได้ดูไงผมก็แบบปล่อยเขาทำอ่ะก็พอไปเจอ <laughs> นั่นแหละครับคลิปใน YouTube แหละผมก็เลยเริ่มเช็คกับเฮ้ยมันไม่ใช่นี่นาเริ่มมันไม่ใช่เริ่มสงสัยเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆก็เลยแบบ
เอาแล้วออกแบบมาเองแล้วทำไมถึงไม่ทำในนี้ลงเป็นอาเสคสลนะในของหน้างานจริงไม่มีนี่ออกแบบเองทำเองนะเนี่ยผิดโครงหลังคาผิดไปแล้วเนี่ยเขาบอกชัดเจนเลยว่าอาเสคสลเขียนเองลืมเองหรือไงเนี่ยจ้างกันเท่าไหร่ครับ
ตามสัญญาเราอยู่ที่เก้าแสนครับ
เก้าแสนแปดสิบตารางเมตรก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาท
จ้างกันจดจดปากกากันไปเมื่อไหร่คะ
ยี่สิบสองเมษาครับหกหก
อ๋อปีนี้
ขอดูรูปฐานรากหน่อยฮะ
นี่ปรับหน้าดิน
อันนี้ย้อนปรับย้อนหลังใช่ไหมโอเคมันย้อนหลังโอเคดีมาก
ย้อนหลังครับตอนขึ้นเขาทำรากฐานนี่เบี้ยวนะครับต้องมานั่งแก้ฝั่งนู้นเบี้ยวทั้งแถบเลยครับ
เขาใช้อะไรตีผังอะ
ไม่เพราะเราไม่ยอมเหรอ
ใช่ครับเพราะผมแต่แหละดูรู้สึกว่าไม่ใช่นะเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราฉาบปูนให้มันเท่ากันก็ได้ผมว่าไม่ใช่ละเสาอย่างนี้กำแพงเขาเบี้ยวเข้าอย่างเงี้ยฮะพอเขาทำตามตามแนวตอนแรกผมเริ่มสงสัยตรงที่ว่าทำไมเขาไม่มีผู้ออกแบบไม่มาดูเลยนานมากแล้วก็ไม่มา
ออก ออกแบบเองทำเองนี่ไม่น่าจะไม่ตรงแบบนะ
แต่พอมารู้ว่าเขาก็คนออกเขียนแบบครับแล้วก็หาช่างมาลงงานอย่างเงี้ย
ออกแบบเองน่าจะทำแบบให้มันตรงกับหน้างานได้ดีกว่านี้ขนาดฐานรากไม่ตรงกับแบบนี่แบบขออนุญาตเหรอใคร
ใช่ครับใช้แบบนี้ยื่นขออนุญาตชุดแรกไม่ผ่านครับมันชุดที่สอง
เริ่มตั้งแต่ฐานรากเลย อันเนี้ยเขาลงมาเป็น เอฟ หนึ่ง ซี หนึ่ง ชุดเดียวกันหมดเลย เรามาดูหน้า เอฟ หนึ่ง ซี หนึ่ง ซี หนึ่ง คือ C คือคอลัมน์ คอลัมน์ก็คือเสาตอม่อนั่นเอง มีอยู่สี่เส้น เหล็กหายไปสองเส้น ไม่ครบ ในแบบอันแรกอ่ะเขาลงเป็นเสาเข็ม แล้วก็มาใส่รูปนี้เพิ่มเข้าไป รูปกับคำบรรยายไม่ตรงกัน อันนี้ก็คือเป็นเมตรยี่สิบคูณเมตรยี่สิบหนายี่สิบห้าเซนติเมตร แต่ว่าอันนี้มันเป็นเสาเข็ม อันนี้คือคำบรรยายของฐานรากแบบแผ่ พอมา เอฟ หนึ่ง อีกก็เลยยิ่งงงไปใหญ่ เอฟ หนึ่ง นี้มันกลายเป็นเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบหนายี่สิบห้า อ่ะโอเค ถ้าเขาบอกว่าเขาใช้ เอฟ หนึ่ง อันนี้เป็นฐานแผ่ เอฟ หนึ่ง ในเนี้ยขนาดตั้งเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบแต่ในรูปนี้ไม่ใช่แล้ว ในรูปนี้ไม่ถึงแน่นอน รูปนี้ไม่ถึงรูปนี้อย่างมากก็เมตรคูณเมตร เหล็กไม่ครบ เพราะในเนี้ยเขาบอกแปดเส้นบวกแปดเส้น ในนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เส้นบวกห้าเส้น เหล็กหาย ที่เจอก็คือขนาด footing ไม่ตรงตามแบบ ข้อที่สองคือเหล็ก footing ไม่ครบ ข้อที่สามเหล็กตอหม้อไม่ครบ ตอหม้อในแบบเป็นหกเส้น ในนี้มีแค่สี่เส้น นี่คือผิดมาตั้งแต่ฐานรากแล้ว ทีนี้ส่วนคานอาจจะตรวจยากนิดนึง เพราะว่าเวลาถ่ายเราอาจจะถ่ายเป็นมุมกว้าง ขุดเยื้องศูนย์อาจจะติดข้างบ้านหรืออะไรทักอย่าง footing เขาลงเป็นหนึ่งเมตรหมดเลยเนาะ ไม่ได้ขนาดตามแบบที่เขาออกแบบ ก็เลยงงว่าเอ้ยออกแบบเองทำไมถึงไม่ไม่ทำให้มันตรงตามแบบ ที่นี่เราไม่ได้ทำการทดสอบชั้นดินเนาะ แต่คิดว่าดินน่าจะแข็งอยู่แหละแถวเนี้ยแข็งมากด้วย นี่คือกลโกงของผู้รับเหมา พวกนี้ลูกค้าเจ้าของบ้านมักจะไม่ค่อยรู้
ไม่รู้เลย
โกงกันตั้งแต่ฐานรากเลยไหม
ถ้าเกิดผมรู้อย่างเงี้ยผมก็ยกเลิกสัญญาแต่แรกกันเนี่ย
โกงขนาดขนาดไม่ตรงตามแบบ ไม่แน่ใจว่าเซ็นสัญญากันเป็นเสาเข็มหรือเปล่า
ผมไม่ไม่ไม่มั่นใจตรงนั้นแต่ว่าคือทำตามแบบเนี้ยเราเรา
อ่า ไม่เป็นไร อ่าไม่เป็นไรถึงถึงแม้ว่าถ้าไม่ได้ลงเสาเข็มคำบรรยายตรงนี้มันก็ผิด เอฟ หนึ่ง ตรงนี้มันเป็นเมตรยี่คูณเมตรยี่อ่าแล้วมาซ้ำด้วย เอฟ หนึ่ง เมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบถึงต่อให้เราใช้เมตรยี่เนี่ยก็ผิดแล้ว อันเนี้ยมันแค่เมตรคูณเมตรเริ่มผิดมาตั้งแต่ฐานรากแล้วโครงหลังคาเนี่ยเขาใส่อ่าเหล็กเนี่ยมาเยอะจริง แต่ว่ามีปัญหาเรื่องรอยเชื่อมเจ้าของบ้านให้มาไล่เก็บรอยเชื่อมก็เลยดูเต็มขึ้น ส่วนโครงหลังคาเนี่ยดูแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรเหล็กใส่เต็มนะตามตามแบบที่เขาระบุมานั่นแหละอ่าเราไล่ลงมาเป็นงานพวกงาน plate อ่าจากรูปที่เจ้าของบ้านให้ดูก็คือเขามีการต่อเหล็กขึ้นไปเพื่อวางเพจให้ได้ระดับเนี่ยต่ออยู่นิดเดียวรอยเชื่อมรอยอะไรต่างๆ การเชื่อมต่อขึ้นไปเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยเป็นการแปะไว้เฉยๆถ้าเกิดว่าไม่ได้เจอลมแรงๆหรืออะไรแรงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่ถ้าเกิดว่าเราเจอลมพายุแรงๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะหลุดได้ ทีนี้เราไล่ลงมายังพวกงานเสาต่างๆเนี่ยงานเสาก็หล่อไม่สมบูรณ์ก็มีอยู่หลายต้นเหมือนกันเสาขาดดูจากตัวอย่างก็อย่างเงี้ยเสาขาดคือหล่อไม่สมบูรณ์ต้นนี้เหมือนกันกลางบ้านเสาขาดนู่นหน้าบ้านเลยก็เห็นชัดเจนนะหล่อหล่อคอนกรีตไม่ดีคอนกรีตลงไปไม่เต็มมันก็เลยทำให้เกิดโพรงเกิดการต่อของคอนกรีตอะไม่ต่อเนื่อง ก็ถ้าเกิดว่าเป็นอาคารชั้นเดียวอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้เห็นผลอะไรมากนัก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกอาคารที่เป็นสูงขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะอันนี้อันตราย เพราะว่ามันมีโอกาสที่เสารับน้ำหนักชั้นบนไม่ไหวมันก็จะถล่มลงมา แต่ด้วยความที่เป็นอาคารชั้นเดียวเนี่ยมันไม่มีน้ำหนักอะไรข้างบนแล้วนอกจากหลังคา ซึ่งด้วยสเปคคอสรแบบเนี้ยมันสามารถที่จะยังอยู่ได้อ่านี่คือจุดที่จริง ๆ แล้วเนี่ยควรจะมีการตรวจงานก่อนที่จะให้เริ่มงานโครงหลังคา เพราะว่าถ้าเจอแบบเนี้ยหลาย ๆ ที่คือต้องทุบและหล่อใหม่
โอ้
ครับหล่อใหม่เนี่ยเห็นไหมจุดสังเกตเลยขาดเห็นไหมเนี่ยคือขาดเลยนะขาด
มีรอยต่อ
เห็นไหมเป็นรอยหยักเลยคือหมายความว่าสังเกตโดยสาเหตุอีกอย่างหนึ่งคือเทช้าไม่ต่อเนื่องข้อที่สองเลยคือเทเย็นพรุ่งนี้เช้าแกะคอนกรีตจะไม่ทันเซ็ตตัวเลยคอนกรีตยังอุ่นอยู่เลยก็แกะแล้วแกะแล้วรีบรีบเบิกงวดงาน strength เขายังขึ้นไม่ได้ไม่เต็มที่ก็หักแตกอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติ
เขาหล่อทีเดียวไหมคะ
ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับตอนนั้นผมไม่ได้ไม่ได้อยู่ด้วยเลย
ครับ คือคือคือจริงๆงานเสานะมันใช้คอนกรีตน้อยเนี่ยโอกาสที่เขาจะหล่อเสร็จในในวันเดียวอ่ะมันมีโอกาสอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอ่าตอนหล่ออาจจะแบบคนน้อยแล้วมันเหนื่อยอ่าเทอาจจะเทขึ้นมาได้ถึงช่วงนี้ปุ๊บแล้วพักแล้วก็มาเทต่ออย่างเงี้ยทำให้คอนกรีตมันไม่ต่อเนื่องแล้วก็ซ้ำร้ายคือรีบแกะเบื้องต้นเนี่ยเราจะวิเคราะห์ถึงปัญหาก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อในถึงของวิธีการแก้ปัญหาเฮ้ยเราจะไปต่อยังไงกับบ้านหลังนี้นะเพราะว่าเราต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเราผมไม่ได้มาต้องการที่จะซ้ำว่ามันเฮ้ยมันมีปัญหาหรืออะไรยังไงนะว่าเออเรามีปัญหาขนาดเนี้ยมันไปต่อได้ไหม
ได้รับรู้ว่ามันหนักหนาสาหัสจุดไหน
อืม
จุดไหนที่ควรจะแก้จุดไหนที่มันไปต่อได้เพราะเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้เสาอะถ้าเป็นบ้านสองชั้นอะอันนี้มีปัญหาแล้วหรือไปสามชั้นสี่ชั้นยิ่งอันตรายเลยด้วยความที่เป็นบ้านชั้นเดียวเนี่ยโอกาสที่จะเกิดปัญหาถือว่าน้อยมากๆเป็นเปอร์เซ็นต์ที่แบบว่าน้อยน้อยจริงๆต่อมาเรื่องของงานก่อมีหลายจุดที่ใส่กาวไม่เต็มใส่ปูนไม่เต็มไม่แน่ใจว่าตอนก่อเนี่ยเขาเสียบเหล็กไว้หรือเปล่าพอดีเราไม่ได้เอาเครื่องตรวจเหล็กมามันจะมีเหล็กหนวดกุ้งเจาะเสียบไว้เรื่อยๆตามระยะถ้าเกิดว่าเราไม่เสียบเนี่ยมันก็จะทำให้ผนังร้าวได้แล้วก็มีงานหล่อพวกเสาเอ็นทับหลังที่ไม่สมบูรณ์ตรงนี้ชัดเจนอันเนี้ยให้ดีคือแนะนำนะทุบทำใหม่
หรือว่าจุดไหนจุดไหนก็ยังพอไป
ทำไม
ครับแผงเนี้ยเพราะว่าถ้าเราดันทุลังทำต่อแผงนี้จะร้าวไม่หยุดเพราะว่ายิ่งมันเป็นประตูเปิดปิดนะแผงนี้จะร้าวไม่หยุดเลยเพราะว่าเนี่ยขาดแล้วอ่าเนี่ยผมถึงไม่แน่ใจว่าเขาเสียบเหล็กหนวดกุ้งครบไหมนะ
ก็ต้องเอาอิฐออกว่าเพราะว่า
ทั้งแผงครับ
ใช่ใช่เพราะมันมันต้องหล่อชุดนี้ขึ้นไปใหม่ทั้งหมดเลยอันนี้บวมด้วยเอาก็วงกบอันนี้ผมแนะนำเป็นวงกบติดแห้งดีกว่าเราหล่อโดยที่ไม่ต้องใส่วงกบเข้าไปเราหล่อให้มันได้ขนาดของปูนก่อนแล้วก็วงกบติดแห้งอ่ะเขาจะมาติดทีหลังลองไปดูในคลิปมีวงกบติดแห้งเขาจะซื้อมาติดทีหลังมันจะสวยกว่าอย่างเงี้ยมันจะเละเห็นไหมมีรอย
ครับ เออผมก็ว่าอยู่
มันจะเละเห็นไหมเนี่ยมันมีรอยรอยค้อนรอยตะปูพวกนี้เก็บยากมากเพราะมันเป็น พี วี ซี
ครับ
ถึงต่อให้เป็น ยู พี วี ซี ก็เก็บยากมากถามว่าวงกบแบบนี้มันมีติดเปียกไหมมีแต่ต้องต้องระวังในการทำงานติดเปียกเนี่ยมันต้องยึดมันจะมีการยิงสกรูยึดเข้ากับตัวเสาเอ็น
ครับ
เนี่ยคือไม่มีเลยจริงๆตัวเนี้ยผมสันนิษฐานว่าเป็นวงกบติดแห้งด้วยซ้ำไป
อันนี้มาจากในในใน บี โอ คิว เขาเขาเขาบอกว่าเป็นวงกบ ยู พี วี ซี
อันเนี้ยเพราะถ้าไม่งั้นอย่างเงี้ยเห็นไหมมันไม่มันไม่ได้ยึดเลยมัน
โก่งทุกอันเลยครับ
มันโกงทุกอันแหละเพราะว่า <laughs> ตอนที่หล่อไม่ได้ค้ำตัววงกบก่อนวงกบติดเปียกมันต้องค้ำก่อน
ใช่เนาะใช่ครับผมก็ว่างั้นแหละ
มันต้องค้ำให้ได้รูปก่อนพอเราค้ำไม่ได้รูปปุ๊บเราหล่อเข้าไปปุ๊บน้ำหนักคอนกรีตมันกดมันก็โก่งมันก็ดันบางทีมันก็เบี้ยวงอเดี๋ยวติดประตูจะรู้เรื่องข้างนอกนี่ปัญหาที่เคยมีคนส่งมาคานมันหุบเข้าในเกือบครึ่งก้อนนะประมาณสามเซนครึ่งเองนี่ก็กินไปประมาณสองเซนแล้วเนี่ยคือตอนที่เข้าแบบอ่ะเขาไม่ได้ค้ำยันรอบนอกให้ดีคานมันหุบเข้าไปข้างในมันเลยทำให้ตอนก่อลายมันพุ่งมันมันล้นออกมาข้างนอกนี่ของแถมด้วย
คานแบบ
มีไม้อยู่ นี่ไม้อยู่เนี่ยทั้งท่อนเลยน่าจะเป็นตอนที่เขาตีแบบตอนที่เทพื้นอ๋อตีแบบตอนที่ทำในตัวบันไดด้วยมั้งด้วยซ้ำไปเนี่ยเนี่ยรอปวกเลยเนี่ยเนี่ยบวมด้วยเนี่ยเห็นไหมผมถึงบอกว่าแผงเนี้ยทุบไปเลยทั้งแผงแก้ใหม่เนี่ยล้นเลยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยจับฉาบไม่ได้แล้วเนี่ยถึงบอกว่าแผงเนี้ยแก้ไปเลยแสดงว่าตอนหล่อโคนเสามีปัญหานะเนี่ยปูนมีความหนืดพอหล่อเข้าไปปุ๊บโคนเสาเป็นโพรงอ่ะเห็นไหมถึงบอกว่าอาคารชั้นเดียวอะอย่างถือว่าโชคดีนะดี
ครับ
ถ้าทำเป็นชั้นสูงขึ้นไปเนี่ยมีปัญหา
ตอนแรกกำแพงเนี้ยโก่งเป็นตัวยูเลยฮะ
นี่เอานี่แก้ไปรอบนึงแล้วใช่ไหม
แล้วก็ทุบครับแกโอ้ยอันเนี้ยทุบแบบหลายรอบมากเลยครับ
อืม
กำแพงหลายจุดคือทุบเขาจะรีบก่อเสร็จแล้วก็จะเบิกเงินนะแต่ผมก็เลยเข้ามาดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เลยอ่ะก็เลยถามเขาแล้วก็เลยเขาก็หาช่างเหมือนกับช่างของบริษัทเนี้ยเขาเปลี่ยนบ่อยเดี๋ยวก็เอาชุดใหม่มาชุดนี้ออกใหม่ใช่ครับ
เบิกเงิน เรื่อง เขาสไตล์แบบนี้ส่วนใหญ่หลอกช่างมาทำงานแล้วก็อาจจะจ่ายตังค์ไม่ครบหรือจ่ายตังค์ช้าพอจ่ายตังค์ช้าปุ๊บมันทำให้ช่างชุดก่อนอะอยู่ไม่ได้ก็ไปก็หลอกช่างอีกชุดหนึ่งมาว่ามีงานก็หลอกมาทำพอหลอกมาทำปุ๊บก็จ่ายตังค์ช้าบ้างจ่ายตังค์ไม่ครบบ้างช่างก็ต้องไปคือช่างมันจะหมุนหมุนเยอะกับผู้รับเหมาประเภทนี้
แต่ละช่างมาก็ตำหนิช่างเก่าหมดทุกคนนะครับช่างชุดนี้มาบอกอันนี้มันเพี้ยนแล้วก็ทุบออกแล้วก็สร้างใหม่พอคนใหม่มาปุ๊บอันนี้ไม่ดีอีกทุบอีกอีกแล้วก็สร้างใหม่เนี่ยถึงถึงมาถึงเจ็ดเดือนนะครับหลังแค่นี้
เพราะงานมันมีปัญหาใช่ ถูกง่ายๆก็คือเป็น pattern งูกินหางชักหน้าไม่ถึงหลังก็คือเอาคนข้างหลังของเราเนี่ยไปโปะคนที่ก่อนหน้าแล้วทีนี้พอมันโปะไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่พอมันเลยทำให้เหมือนระเบิดเวลาคนชุดหลังก็จะมีปัญหาพร้อมกันหมดเลยทีเดียวเราก็จะมีคนที่เป็นเคสเป็นเพื่อนกันแบบนี้อยู่ในกลุ่มเดียวกันอ่ะจะเยอะขึ้นทีนี้เนี่ยจากนี้คือเบิกไปหกแสนสามหลังคาได้ไหม
ได้โครงหลังคาครับ
ได้ได้แต่โครงมา
ได้โครงหลังคาได้ก่อประมาณแปดเจ็ดสิบ
ก่อบางส่วน แล้วอิฐตอนนี้หมดหรือยัง
มีเท่านี้เลยครับเบิกเท่านี้เลย
หมดแล้วไม่พอ
หมดแล้วไม่พอ
ไม่พอด้วยแล้วก็ หกแสนสามหมื่น เท่ากับเหลือแค่ สองแสนเจ็ดหมื่น ที่จะจบงานนั่นแหละครับเขาเจอแล้วว่าไม่พอซึ่งพอเขารู้ตัวแล้วว่าไม่พออาการเขาเป็นยังไง
คือจริงๆเขาก็ยังทำให้อยู่นะครับฝืนทำให้เราอยู่แล้วเราเรารู้สึกว่าเราทำต่อไปมันไม่
แต่
work อ่ะ
ชิงฉับไปเรื่อย
เราก็เลยตัดสินใจว่าก็รอหมดสัญญาแล้วก็ยกเลิกสัญญาเลยพิมพ์ข้อความไปหาเขาเลยเขาก็โอเคยกเลิกสัญญาเลย
อืม ดีใจ
เขาก็ดีใจแหละผมคิดว่าเขาดีใจแน่นอนก็เลยคุยกับเขาแล้วก็บอกเออเราติดต่อทนายเราคุยทนายแล้วอย่างเงี้ยให้เขาจัดการให้ทนายโทรไปคุยกับเขาด้วยเลยเขาก็เลยแบบกระตือรือร้นให้ครับตอนแรกก็โหทักไปตอบยากมาก
ครับ อืม
ตอนแรกก็กลัวว่าจะชิ่งนะตอนแรกคิดว่าเขาจะชิ่งด้วยแต่ไม่เทงานนะครับแต่จะทำให้ช้าๆแล้วก็
อืม ให้เราหงุดหงิดไปเอง
เออให้เราหงุดหงิดนะครับใช่
ให้เราหงุดหงิดไปเอง budget ที่เราเหลืออีก สองแสน กว่าบาทเนี่ยตอนนี้เราออกไปเยอะยัง
ยังครับเราตอนนี้เราจ่ายเพิ่มอีกเท่าไหร่นะแสนเนาะ
หกหมื่นเจ็ดหมื่น
ไม่ค่าแรงด้วยสิ
ค่าแรงรวมรวมรวม
ทั้งหมดเหรออ๋อ
ใช่
เราเริ่มมา take action เองประมาณกี่วันละ
ไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงเดือนอืมไม่ถึงเดือนสองอาทิตย์ถ้าเกิดต้องการให้บ้านเสร็จเนี่ยเรามีตังค์ที่จะเติมอีกไหม
ไม่ถึงเดือน ใช่ มีครับมี
มีตังค์ที่จะเติมอีกไหมคือ
ใช่ เราเราคิดว่าต้องเติมไปอีกอยู่แล้ว
ถ้าต้องการตัวเลขที่มันเป๊ะๆมันก็ต้องมาถอดนะว่าเราเหลืองานอะไรบ้างแต่เบื้องต้นน่ะมันก็ต้องที่แจ้งไปว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างนะแต่บางอย่างมันก็เป็นอะไรที่เรายังพอที่จะไปต่อได้อะไรที่แนะนำให้ รื้อก็ควรที่จะรื้อเพราะว่าอ่ามันมีปัญหาอย่างอย่างตัวนี้ชัดเจนเป็นน่าจะเป็นจุดที่หนักที่สุดแล้วจะมีพวกนี้ด้วยนะชุดนี้จะมีปัญหาทั้งชุดเลยมันจะร้าวอยู่อย่างนั้นแหละ
ชุดนี้ก็ต้องรื้อใช่ไหมครับ
ถ้าไม่งั้นก็คือต้องกรีดใส่เสาเอ็นเข้าไปกรีดแล้วก็ให้เขาบล็อกบล็อกแล้วก็ใส่เหล็กก่อนนะใส่เหล็กยึดวงกบให้เรียบร้อยแล้วบล็อกแล้วก็ก่อคอนกรีตลงไปครับเพราะว่าอย่างเงี้ยร้าวหมดอ่ะ
ประตูนะครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับประตูมันมันมันเปิดปิดตลอดมันเลยจุดที่เราจะไปแก้ไขมันแล้วตอนนี้มีหน้าที่คือมุ่งหน้าอย่างเดียวให้บ้านเสร็จเพราะว่าถ้าบ้านมันไม่เสร็จอ่ะมันก็จะเป็นประติมากรรมอยู่อย่างเงี้ย
เปิด ใช่
ซึ่งมันก็จะบาดใจเราไปเรื่อยมองว่าจริงๆเป็นจุดดีนะที่เราตัดสินใจลงมา take action เลยอย่างเงี้ยเพราะว่ามีช่างหลายคนที่เขาพร้อมที่จะ support เราอยู่นี่ก็ถือว่าเป็นเคสที่โชคดีนะถือว่ายังโชคดีกว่าหลายๆเคสที่ไม่มีใครคนไหนเขาอยากเข้ามาช่วยมาต่องานอ่ะอย่างเงี้ยถ้าเขาพร้อมที่จะต่องานให้เราจนจบอ่ะก็ถือว่ายังมีความโชคดีอยู่ถ้าเราช้ากว่านี้ช่างเราเนี่ยเข้าไปที่อื่นแล้วเราจะไม่มีคนที่จะมาคอยทำงานให้เราอ่าช่างก่อเงี้ยหรือช่างมุงหลังคาอะไรเงี้ยเขาทำให้เราจบช่างก่อก็ก่อฉาบให้เราจบค่อยๆแกะไปลำดับขั้นตอนงานอ่ะเรารู้ใช่ไหม
เริ่มรู้แล้วครับ
อ่า
แต่ยังไม่แม่นเท่าไหร่
ในคลิปมีเราต้องรู้แล้วว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเราถึงงานก่อใช่ไหมเดี๋ยวก็ต้องจับเสียมฉาบสิ่งที่เราต้องเตรียมพวกปูนฉาบพวกอะไรเงี้ยเราก็ต้องเตรียมหาไว้สงสัยจบงานนี้เราคงจะรับเหมาเองได้แล้วมั้ง
อืม <laughs> เคยคิดอยู่ครับ
<laughs> ก็
<laughs> แต่ไม่น่าจะรอด
อ่า เสร็จแล้วก็จะเป็นเรื่องงานปิดกรอบที่เป็นไม้เชอร่าไฟเบอร์ซีเมนต์ข้างนอกแล้วก็งานฝ้าช่างฝ้าที่เราจะต้องติดต่อบางทีเนี่ยเราถามจากช่างพวกนี้แหละว่ารู้จักช่างฝ้าช่างกระเบื้องอะไรเงี้ยเราจดชื่อจดเบอร์ไว้ก่อน
ครับ
แล้วพอใกล้ถึงเวลาเรารีบติดต่อเขาแต่เนิ่นๆหน่อยไม่ใช่ว่าเราจะให้เข้างานพรุ่งนี้แล้วเนี่ยเรามาติดต่อวันนี้มันมันไม่ได้เราอาจจะต้องติดต่อเขาล่วงหน้าสักอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์เดี๋ยวมีเรื่องของบล็อกไฟก่อนที่เราจะต้องฝังบล็อกไฟติดต่อช่างไฟหรือยัง
ยังเลยครับ
อ่านี่เลยคือสิ่งที่เราเนี่ยต้องแงะแกะไปเรื่อยๆ
ครับ
ติดต่อเขาล่วงหน้าหน่อยว่าเดี๋ยวอีกสักสองสัปดาห์เนี่ยผมจะให้มางานไฟฟ้าเพราะว่าช่างไฟเนี่ยเราต้องติดต่อเขาจะต้องเข้ามาให้เราถึงสามครั้งก็คือมีกรีดฝังบล็อกไฟร้อยสายไฟตอนที่เป็นเราเดินโครงฝ้าแล้วก็มีติดอุปกรณ์นะคุยราคากับเขาให้ดีว่าเขาคิดยังไงต่อจุดแล้วก็เรื่องของการเบิกเงินเขาอาจจะแบ่งเป็นสามงวดนี่แหละแล้วก็เรื่องของช่างฝ้าช่างกระเบื้องช่างทาสีช่างกระจกก็
ครับ นี่เราจำเป็นไหมต้องไปดูงานเขาก่อนไหมครับ
ก็ลองติดต่อจากช่างเหล่านี้ก่อนแล้วลองวิ่งไปดูงานเขาทำงานที่ไหนตรงนั้นจริงหรือเปล่า
อืม
นะครับอาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่มันมาดีกว่าครับดีกว่าใช่ครับแค่นี้ก็ทำให้บ้านเดินไปได้เยอะแล้วถ้าพูดถึงงานคสลเนาะจริงๆเนี่ยมันก็ผิดแบบมาตั้งแต่ข้างล่างแล้วอย่างที่เรามาดูกันเมื่อกี้เนี่ยจากรูปที่เจ้าของบ้านถ่ายไว้ถึงทำไมถึงบอกว่าให้ถ่ายรูปไว้เพราะว่าวันที่จะต้องมาดูเนี่ยมันจะได้รู้ว่ามันมีส่วนไหนที่เขาลักไก่เราบ้างพอมันมีความผิดพลาดมาตั้งแต่ข้างล่างเนี่ยแล้วงานมันดำเนินมาจนถึงขั้นนี้แล้วอ่ะมีโครงหลังคา
ดีกว่านะ ดีกว่าแน่นอนครับ
มีมุงหลังคา มีงานก่อไปแล้วอ่ะการที่ลักไก่ลดสเปคไปบ้างเนี่ยมันเลยเวลาที่เราจะไปแก้ไขแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้อาจจะมีความโชคดีอยู่เราอยู่บน เขตพื้นที่ที่สภาพธรณีเนี่ยดินมันแข็งพอดินมันแข็งเนี่ยโอกาสที่บ้านเราจะทรุดตัวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยนะน้อยมากๆเราไม่ได้อยู่อย่างพื้นที่ราบลุ่มภาคกลางที่เป็นกรุงเทพอยุธยาหรืออะไรที่แบบเป็นท้องนาถ้าสภาพแบบนี้บ้านเรามีความเสี่ยงค่อนข้างที่จะสูงแต่เราอยู่ในพื้นที่ที่เป็นดินแข็งดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะมีปัญหาก็ค่อนข้างที่จะน้อยตามไปด้วยนะตามสภาพธรณีส่วนงานเสางานอะไรเนี่ยบ้านเราเป็นบ้านชั้นเดียวแล้วมันก็ดำเนินมาค่อนข้างที่จะไกลแล้วเกินกว่าที่เราจะไปทุบเสาแล้วหล่อใหม่มันเกินจุดนั้นไปแล้วมันก็ยังพอที่จะไปต่อได้แต่อย่างที่บอกก็คือถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นอาคารที่สูงนะแบบนี้คืออันตรายมากส่วนงานก่อเนี่ยเราก็ไปไล่แก้กันอย่างที่บอกมีผนังไหนที่ต้องแก้ก็ให้ทุบแล้วทำใหม่เลยนะครับเพราะอย่าไปฝืนอย่างมีหลายผนังที่ถ้าฝืนก็ไม่มีประโยชน์ฝืนไปมันก็จะมีปัญหาอยู่เรื่อยๆนะจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาที่เกิดตอนนี้ของเขาน่าจะเรื่องของผู้รับเหมาและการหาช่างมากกว่าที่เขาจะต้อง action ต่อให้จบก็คือเรื่องของการหาช่างในแต่ละหมวดงานเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆถามว่ามันมีงานเนี่ยมีความผิดพลาดไหมมีแต่มันไม่ได้เกินกว่าที่บ้านนี้จะเสร็จสมบูรณ์ได้ถูกต้องแล้วที่เราเข้ามา take action ในตัวบ้านบางคนพอเจอแบบนี้คือช็อกพอช็อกแล้วทำอะไรไม่ถูกทำอะไรไม่ถูกก็โทษฟ้าโทษดินมันไม่เกิดประโยชน์บ้านมันก็ไม่เสร็จไซต์งานเนี่ยเมื่อเวลามันล้างไปนานๆโอกาสที่จะต่องานน่ะมันจะต่อยากแต่ไซต์ที่มันยังเหมือนแผลยังสดๆใหม่ๆอ่ะเราต้องรีบแก้พอเรารีบแก้มันก็ไม่เรื้อรังดังนั้นเนี่ยบ้านหลังเนี้ยไม่ได้ร้ายแรงจนถึงขั้นอยู่ไม่ได้หรือไม่ได้ร้ายแรงจนถึงขั้นแบบว่ามันมันมันแย่แต่งานอ่ะมันไปต่อได้เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าไปแก้ปัญหาให้ตรงจุดแค่นั้นเอง ครับเรากลับมาตรงเรื่องของ rate นะที่ เก้าแสน ต่อ แปดสิบ ตารางเมตรเนี่ยถามว่าเป็นไปได้ไหมยังเป็น rate ที่เป็นไปได้แต่ยังถือว่าค่อนข้างที่จะต่ำแล้วถ้านี้เดียวคือเจ๊งเลยเป็นลักษณะการบริหารงานแบบนี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรอดแบบที่ว่าเขาตัวเขาเองเนี่ยเป็นสถาปนิกหรือวิศวกรกันแล้วแต่เนี่ยรับงานแล้วหาช่างมาตัดทำแล้วตัวเองวิ่งดูหลายๆไซต์ด้วย rate เนี้ยส่วนใหญ่เลยนะไม่รอดเพราะมันไม่พอแค่ตัวเองวิ่งก็จะแย่อยู่แล้ว
ครับ
อ่าแต่ถ้าเกิดว่า rate เนี้ยเป็น rate ที่ช่างที่เป็นช่างแดงช่างเขียวช่างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ตัวเองเป็นช่างด้วยอ่ะแล้วรับทำอ่ะอันเนี้ยรอดเพราะว่าเขาไม่ต้องวิ่งไปไหนเขาโฟกัสอยู่ที่บ้านเราบ้านหลังเดียว ดังนั้นเนี่ยมันเป็น rate ที่ค่อนข้างที่จะอยู่ในกลุ่มที่จะสุ่มเสี่ยงแล้วดังนั้นเนี่ยยิ่งเรามาเจอผู้รับเหมาบริหารงานแบบนี้มันถึงไม่รอดตั้งแต่นี้ไปเนี่ยจบงานกออีกอีกกี่เปอร์เซ็นต์อ่าใส่เงินไว้จบงานฉาบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยกี่บาทงานฝ้างานไฟอีกกี่บาทเนี่ยปูกระเบื้องทาสีประตูหน้าต่างเราก็จะได้รู้แล้วว่าเราจะต้องใช้เงินทั้งหมดอีกกี่บาทจึงจะจบบ้านหลังนี้เห็นภาพมากขึ้นครับ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณคุณหนุ่ยมากๆนะคะ เจ้าของบ้านหลังนี้ที่เปิดประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆแล้วก็เราสองคนได้รับฟังกันนะคะ
ใช่
แล้วก็หวังว่าคุณหนุ่ยจะได้แนวทางไม่มากก็น้อยนะคะ ในการลุยงานต่อนะ แล้วเดี๋ยว อี พี ถัดไปสำหรับรายการบ้านเราเอาไงดีนะคะ จะเป็นที่ไหนต่อแล้วเดี๋ยวเรารอดูกันค่ะ
อีกนิดนึงนะสำหรับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เปิดให้เป็นวิทยาทานนะครับกับคนอื่นที่ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันแบบนี้วิทยาทานเนี่ยมันก็จะส่งผลดีกับเราต่อต่อไปมันจะทำให้คนที่เขาตกทุกข์ได้ยากอยู่ในลำบากแบบนี้เขาสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ครับผม